สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ร้านทองหวังอยากมีสาขาโลตัสนครสวรรค์นะคะ วันนี้นะคะมีแหวนมาอวดค่ะ เป็นแหวนน้ำหนัก 1.9 กรัมนะคะ จะเป็นลายหัวปั๊มหัวใจค่ะ วันนี้จะหยิบเอาขึ้นมาอวด 3 วงนะคะ แล้วหน้าร้านเราก็มีลายหัวปั๊มตัดลายหลายทรงเลยละค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกตัดลายเป็นงานแฟชั่นก็มีนะคะ วันนี้หยิบ 3 วงนี้มาอวดเพราะว่ามันเล่นไฟมากเลย สวยมากๆเลยค่ะ เบอร์ที่ใส่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีเบอร์ 57 51 แล้วก็ 50 ครึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วเล็กนิ้วใหญ่ เรามีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ลูกค้านะคะสนใจอยากเข้ามาลองดู อยากเข้ามาใส่ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ แหวนข้อมือนะคะ สามารถโทรมาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 056370223 ค่ะ สวัสดีค่ะ